ธรจังหวัดตำรวจภูธรภาคสามตำรวจภูธรจังหวัดนครที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมาหน่วยกู้ภัยออกเพลง T ยี่สิบหกโอกาสนี้
เทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำรวจภูธร
ลุกให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อ้าวย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไปหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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 
ตำรวจตรีจิตมานุจิตอามาตสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร
ในการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดออกตรวจสถานบริการสถานประกอบการพฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ประการที่หกให้กำนันและประการที่เจ็ดจุดตรวจตามมาตรการในถนนสายหลักและสายรองขอให้ตำรวจและทหารดำเนินการตามมาตรการไม่สวมหมวกนิรภัยโดยประสานทหารในพื้นที่ประการสุดท้ายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นปรับเปลี่ยน
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านปลัดจังหวัด
พร้อมกันทีเดียวครับเชิญครับตัวแทน ครับรับมอบพร้อมกันครับ
เรามีคนเก็บไปหรือเปล่า เอาแค่นี้ก็พอแล้วว่าเขามา
ยี่สิบเอ็ดนะครับรวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามท้ายนะครับ ผมประชาสัมพันธ์ให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วย